ครับผมตัวแทนสหภาพการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาวันนี้นะครับเพื่อร่วมกันหยุดไม่เอาคาสิโน ก่อนจะกล่าวอะไรอ่ะผมอยากบอกนิดนึงว่า20 กว่าปีที่แล้วพ่อก็อยากแปรรูปจะเอาที่ท่าเรือ มาปัจจุบัน20 ปีต่อมา ลูกก็จะเอาท่าเรือไปทำบ่อนอีก ถามจริงเหรอยุ่งอะไรกับบ้านกูนักหนาวะ การท่าเรือนำส่งล้านต่อปีถึง 65% หลักเกิน 5,000 ล้านบาท ทำให้สภาพเศรษฐกิจดีขึ้นจากมวลรวมของโลจิสติกส์ เคยเอาตัวเลขไปดูบ้างไหม ดูแค่บ่อนอย่างเดียวว่าจะทำอะไรได้มันจะทำอะไรเคยเห็นคนไทยรวยจากการเล่นการพนันไหม ไม่เคยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมในฐานะตัวแทนของพนักงานการท่าเรือ ผมขอแสดงจุดยืนของคนท่าเรือเลย คนท่าเรือทุกคนคัดค้านไม่เอาคาสิโน ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมีจุดมุ่งหมายเดียวกันเราจะสู้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ